รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนสมุนไพรไทยไม่มีตันมีแต่โตวันโตคืนนะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนวันนี้จะนอนที่ไหน
ปัดโทคิดถึงเมืองนนท์
เรามาอยู่กับดงขมิ้น ขมิ้นยังเปรียบเป็นพระภิกษุสงฆ์อีกดงขมิ้น
ก้าวไปอีกขั้นแล้วสำหรับวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ที่ไซม้าซอย 7 อำเภอเมืองนนทบุรีเพราะเวลานี้เขาบุกเบิกงานด้านสมุนไพรเป็นการใหญ่
เกษตรกรบ้านเราอาภัพไม่สามารถกำหนดราคากลางได้ปลูกปุ๊บพ่อค้ามาซื้อเท่าไหร่เราก็ขายขายขาย
ถูกต้อง
ตอนนี้ขมิ้นไผ่โลหนึ่ง10-20 บาทแห้ง100 หนึ่ง80 บาทคือพี่ดูดิปลูก 8-9 เดือนเหมือนทำนาปีหนึ่งอะถึงได้เก็บได้ โลหนึ่ง 2-3 โล
นิดเดียว
นิดเดียว
และเป็นสมุนไพรที่ตลาดมีความต้องการสูงนั่นคือขมิ้นชันกับไพล
ผมพยายามคัดสายพันธุ์ที่ดีๆมีสารที่มีความต้องการทางการแพทย์สูงพัฒนาสายพันธุ์ใช้ปุ๋ยตัวไหนใช้ดินตัวไหนการปลูกแบบไหนทำให้สารที่ทางแพทย์ต้องการให้มันสูงขึ้น เขาเรียกว่าต้นน้ำคือทำต้นน้ำให้มีคุณภาพ
สำคัญคือสมุนไพร2ชนิดนี้มีคุณค่าอเนกอนันต์ใช้ได้ทั้งการอุปโภคบริโภครวมถึงคุณสมบัติด้านยารักษาโรค
เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ทำได้หรือยัง
ที่ท่านเห็นเนี่ยมันได้แล้วนะชุดนี้จะทำเป็นแม่พันธุ์กระจายให้เกษตรกรที่สนใจในการปลูกไผ่ขมิ้นปีหน้าไผ่ขมิ้นราคาจะเขย่งก้าวกระโดด ประมาณ 2-3 เท่าจากกิโลละ100จะกลายเป็น 300-500
ประธานโทษใครเป็นคนซื้อ
ปลูกง่ายการดูแลรักษาง่ายแต่ต้องมีความเข้าใจปลูกในโรงเรือนก็ได้ไม่ต้องใช้ดินเยอะ
เพราะว่าเรากำหนดสายพันธุ์แล้วเราปลูกสายพันธุ์ที่มีสาร เพิ่มขึ้นแล้วราคาสารเคอร์คูมินอยด์สารต่างๆในขมิ้นในไพรในขมิ้นต่างๆเนี่ย
สารอะไรสารอะไร เราซื้อคืน
เราจะซื้อคืนมาแปรรูป
วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์แห่งนี้เขารับสอนวิธีปลูกจนเป็นและที่สำคัญเขารับซื้อคืนผลผลิตในราคาที่เป็นธรรมด้วย
สินค้าสิ่งหนึ่งที่คนจีนเลียนแบบไม่ได้คือสมุนไพรบ้านเรา คุณภาพที่ดีเราจะได้ไปขายให้ทั่วโลกได้นี่ผมจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ให้ได้ทำให้ต้นน้ำมีคุณภาพ
เพราะเขามีกลางน้ำคือการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรสู่ตลาดปลายน้ำ
ที่นี่มี ISO เมื่ 14,001 อันนี้ห้องเตรียมสมุนไพรรับซื้อมาคั่วใหม่ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันพี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องบรรจุสมุนไพรทุกอย่างชั่งตวงวัดหมดทำให้มันได้มาตรฐานสมุนไพรเราหมักไว้ 2 เดือน ผมจะเน้นประเทศไทยเป็นหลักมาแปรรูปแล้วก็ส่งดมชื่นจิตหอมชื่นใจ แล้วเป็นสมุนไพรที่เทออกมา 100% นะ
ลองดูครับเผื่อเราจะได้มีอาชีพใหม่เสริมเพิ่มขึ้นมาเพราะปลูกได้ในกระถางไม่ต้องใช้ดินมากอะไร
ใบประกาศเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องประกันผมเดินตรงเนี้ยเดินเหนื่อยเลย
เขาเรียกใบ cer เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญที่สุดเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานมีใบ cer ต่างๆเต็มไปหมดใบอนุญาตทุกชนิดของเราทำถูกต้องหมดผมเป็นฟาร์มเดียวนะที่ได้ GACP 2 แห่ง ในประเทศไทยคุยได้ครับของจริงครับของแท้ของแท้
ข้างหลังนี่เป็นไพร
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าการหาอาชีพใหม่ๆเป็นเรื่องไม่ยากแต่ที่ยากคือใจเราอยากจะทำหรือไม่ครับ
พืชสองตัวนี้อยู่คู่คนไทยมาทั้งชีวิตและเมื่อก่อนมันเป็นยา ไปไหมหน้ามนละไปกับคำรณไม่นี่ ไปดูสมุนไพรดีๆนามเขามีผลไพร ดมก็ชื่นจิต หอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น ผลิตที่ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์คุณภาพเลิศเลอสร้างสรรค์ได้ดมสักเทเหมือนชีวีจะขึ้นสวรรค์ <laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนเข้ามาชมเข้ามาอบรมศึกษาเรียนรู้ฟรีที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์ไซม้าซอย
ไปดูสมุนไพร
7 เมืองนนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ผลไพร ดมก็ชื่นจิต หอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น